ใหม่ของเกมนะผมชื่อส้นตีนอะไรไม่รู้ เรามาอ่าน stat เบื้องต้นกันเลย คุณท่านโปรดทราบ แม่งโหลดช้าชิบหาย ดูกันนะผม ไอตัวนี้มันเป็นตัวที่หาได้จากการเติม Robux นะครับผมนะ สิ่งมีชีวิตนักพัฒนาครับผม มันเป็นตัวที่ต้องใช้ Robux 299 ซึ่งแน่นอนว่ากูไม่ใช่สายเติม ค่าพลังชีวิต 1,900 โจมตี 300 พลังงาน 100 ใช้เวลาในการโต stamina 100 ใช้เวลาในการโต 30 นาที น้ำหนัก 2,000 กระปูแรงไม้มาก เดิน 40 มัน tier 3 วิ่ง 84 บิน 41 มันเป็นตัวครึ่งบกครึ่งน้ำครึ่งบินครับ มันอยู่ได้ทุกสถานการณ์ อันนี้คือ สามัคคีคือพลัง <laughs> สุดยอดชื่อ โจมตีเลือดออก 2 stat นักดำน้ำ 2 เหี้ยอะไรไม่รู้ กูเป็นภาษาไทย น่าจะป้องกันพิษหลอนประสาท 100% กัดติดพิษหลอนประสาท 2 stat บล็อกบีด 25% ขโมยไข่ สามารถขโมยไข่ของผู้เล่นแล้วเอามาแดกได้ แต่ผู้เล่นคนนั้นมาเห็นมึงก็อาจจะตาย พุ่งอันนี้เป็น skill ที่เอาไว้ใช้ใต้น้ำ ซึ่งเราก็แค่กดตรง skill บิน ถ้าเราอยู่บนบกแล้วเรากดบินมันจะเป็นการบิน แต่ถ้าเราอยู่ใต้น้ำมันจะเป็นการพุ่ง ต่อไปคือล่องหน อันนี้แสงอะไรไม่รู้ <laughs> ที่ถูกสาปกูไม่รู้ ฟื้นฟูพลังชีวิตอันนี้ก็คลาสสิก เราไปเล่นกันเลย บอกเลยว่าดีไซน์ไอ้จิ้งเหลนนี่มันเท่มาก กูคิดว่าสไปเดอร์แมนภาคใหม่ เกมกันแล้วนะครับผม นี่คือหน้าตาของมันนะ ชิบหาย ชิบหาย พายุ ชิบหาย โอ้ โอ้ พายุมา ชิบหาย ไปละ ไปละ กูบ่อยู่แล้วเด้ โอ้ ว้าว บินติดต้นไม้อีก กูไม่คิดว่า hitbox ต้นไม้เหมือนกัน ท่านั่งเป็นการเอา spider monkey ด้านหลังครับผม อันนี้เป็นการคุมแบบสไปเดอร์แมน เรามาดูท่ากดเกลียวกัน เร็วดิ มาแล้ว ผมมันชอบหายนะครับผม เอาล่ะครับ ตอนนี้ เราก็มาดูสิ่งสุดท้ายที่สำคัญมากๆ กันนะครับผม นั่นก็คือ ความเร็วในการกัดของมันนั่นเอง ความเร็วในการกัด 0.8 วินาที ฟื้น